ส่งให้ลูกหลานเรียนครับ
โอ้ ปลูกไว้ส่งให้ลูกเรียน
ครับจะจบปริญญาปีหน้านี่ครับนี่ เพราะว่าเรียนนั่น ยังก่อรามคำแหง
โอ้ ก็คือ ทำมาตั้งแต่ ลูกเริ่มเรียนจนจะเรียนจบ
ครับ
ทำเกษตรผสมผสาน
ครับ
ส่งลูกจนเรียนจบ
ครับ
ป๊าดนับที่5 บาทได้ทำได้
นี่ครับ5 บาท
โอ้อันนี้คือขายตลาด
ครับ
แต่ถ้าขายที่สวนก็จะได้หลายกว่านั้น
ขายสวน3 กรัมนี่ครับ
โอ้
10 บาท
3 กรัม10 บาท
ครับ3 กรัม
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา วันนี้นะครับก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ มา เยี่ยมชมนะครับสวนเกษตรแบบผสมผสานอีกหนึ่งสวนนะครับ อยู่ที่ตำบลโคกนาโกบ้านนาดีนะครับ อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของสวนนะครับว่าคุณพ่อนะครับ มีชื่อว่าอะไรแล้วก็มีที่มาที่ไปในการทำแบบไหนยังไงนะครับ ไปกันเลยครับผม ครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ พิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนพ่อ
อยู่ที่บ้านนาดี
ครับผม
ตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้ว
ครับ
จังหวัดยโสธร
ครับขออนุญาตคุณพ่อแนะนำตัวเองหน่อยครับคุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรครับ
หล่อไม้มีครับ
โอ้ พิกัดวันนี้เราอยู่ที่
บ้านนาดีครับ
บ้านนาดี
สวนเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ครับผม ไปสถานที่แรกกันเลยพ่อพาชมสวนเนี่ยว่ามีอะไรเลี้ยงอะไรเนี่ย
โอ้ยมันบ่อึดดอกตัวขึ้นได้ตัวครูบอกนะขึ้นได้มาพามาเห็นเบิด
<laughs>
มีเบิดทุกอย่าง
ไปกันเลยพ่อครับผม อันนี้ ตั้งแต่เริ่มทำมานี่คุณพ่อทำมาจักปีพ่อ
ประมาณ6 ปีครับ
6 ปีแล้วเนาะ
ครับ
ประวัติความเป็นมาตั้งแต่เริ่มมาทำนี้ พื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรพ่อ
เป็นมั่นครับ
โอ้
ปลูกมั่น
เป็นให้มันเนาะ
ครับบาด ก็ต่อหันมากก็มาเป็นผู้ซอยมา8 ปี
โอ
ก็เลยไปเรียน้รู้มากก็มาผ้าชาวบ้านเฮ็ด
ครับ แล้วทีนี้ตั้งแต่เริ่มทำมานี่เจอปัญหาอะไรไหมพ่อ
บ่มีครับมีแต่ความสุข
มีแต่ความสุขดิ <laughs> จุดเริ่มต้นนี่ของการทำนี่เป็นไงพ่อเริ่มแรกก่อนเราจะมาทำนี่เราปลูกอะไรยังไงเป็นอันดับแรกก่อนพ่อ
ครับ โอ้ก็เฮ็ดผัก
ปลูกผักก่อน
ครับปลูกผักก่อน
โอ
บ้านก็ค้อยเสริมมาเรื่อยๆต้นมะฮุ่งแน่บ่เห็นที่บ้านเนี่ยเลยบ่เห็นเป็นที่ว่าง
ครับ ครับ พอปลูกผักแล้วก็เริ่มเป็นปลูกมะนาว
ครับ
ปลูกกล้วยไปดิ
ครับ
มะนาวนี่พันธุ์อะไรอ่ะพ่อ
เพื่อนพันหยังเหรอคือผมก็บ่ฮู้คือกันเด้
บ่
ตัวมีตัวหมักนาวผมเอาปลูกเบิดจับผิดจับถูกอยู่หั่นน่ะ ครับ
<laughs> นี่ใช้เวลาจักปีพอก็กว่าเราสิได้กินหน่วยมันกินผลมัน
บักนาวนี่ 2 ปีครับนี่
โอ้ครับผม
เป็นหน่วยครับ ครับ
มะนาววันนี้2 ปีดิ
ครับนี่แหละครับ2 ปีแล้วครับนี่
ครับผม ทีนี้แนวทางความคิดตั้งแต่เริ่มมาปลูกนี่ คือคิดจังได้คือได้มาปลูกพอ
มันเป็นมาตั้งแต่พอมา
อ๋อ
พอผ้าปลูก ปั่นจักรยานขายท
โอี่
แรกปลูก้ผักกะหล่ำแหน่ผักกาดอันฮอแล้วไปขายปลาอำเภอป่าติ้วเฮานี่ล่ะ
ครับ
บาดก็มาแต่น้อยบาดก็มาได้ลูกได้เมีย
ครับ
ก็ท่านได้เฮ็ด
ครับ
มาเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังไปบาดก็มาเป็นผู้ซอย
ครับ
ก็เลยได้มากูสินำร่องเบิ่งก่อนหน้าว่าพาลูกหลานเฮ็ด
ครับ
ก็เลยมาเฮ็ด ครับก็จบความสำเร็จอยู่ได้ล่ะบัดนี้ก็ได้
อ๋อ ปลูกตั้งแต่ ปีแรกก็คือได้ผลเลย
ครับได้ผลเลยครับ
ก่อนปลูกตั้งแต่แรกเนี่ย พอคิดไหมว่าปลูกแล้วมันจะได้ผล
คิดครับ
ได้บ่
ได้ผลครับ ครับ
<laughs> ก่อนจะปลูกก็คือคิดแน่ๆว่ามันต้องได้ผล
ครับได้ผล เพราะว่ามันปลูกมาแต่น้อยเท่าใหญ่นะครับ
โอ
จัวไม่ได้ผล
้ก็คือเห็น
ครับเคยเห็น
เคยเห็น
ครับ
โอ้อันนี้เป็นดงอะไรพ่อเนี่ย
ดงปลาบกฮุงครับ
พาชมเนี่ยพาเข้าไปชมเนี่ย
ปลาบกฮุงครับผม
โอ้เป็นป่าบกหุ่งดิ
ครับ
อันนี้คือ ทำไมเราถึงได้ปลูกตะไคร้ไว้ ข้างล่าง
ก็ว่า
แซมกับ ต้นบักหุ่งหรือว่าต้นมะละกอเนี่ยพอ
เพราะว่าให้ดินมันห่างว่าง
โอ้
ที่แรกก็มีผักกันอีตูครับอยู่นี่
โอ
ผักหัวละผ้าอีตู
้ โอ
บาด อีตูยุบแล้วหัวละผ้ายุบแล้วก็ปลูกกันหัวจังไข่เริ่ม
้ โอ้
บาดบักฮุงยุบแล้วหัวจังไข่ตัดหัวจังไข่เริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่ครับ
โอ้ปีนี้พ่ออายุจักปีแล้วเนี่ยพ่อ
อายุ62 ปีครับ
โอ้บ่เท่าปานไหนเนาะ
กระเถาจนบ่มีแขวมันปวดแขว
<laughs>
ได้ถอน
ครับ โอ้เนื้อที่ในการปลูกผสมผสานนี้ทั้งหมดมีพื้นที่เท่าไหร่ยังไงพ่อ
3 ไร่โอ้ย4 ไร่3 งานครับ
จุดประสงค์ตั้งแต่เริ่มปลูกใหม่ๆนี่ ปลูกไว้เพื่ออะไรยังไงพ่อ
เพื่อส่งให้ลูกหลานเรียนครับ
โอ้ ปลูกไว้ส่งให้ลูกเรียน
ครับเด็กเรียนอยู่กรุงเทพ
โอ้ตอนนี้ลูกก็ยังเรียนอยู่
ครับเอ้ยหลานไม่ลูกหลาน้
โอ ครับ โอ้เรียนอยู่ชั้นใดแล้วล่ะพ่อ
ที่นี่จะจบปริญญาปีหน้านี่ครับนี่ เพราะว่าเรียนนั่น ยังก่อรามคำแหง
โอ้ ก็คือ ทำมาตั้งแต่ ลูกเริ่มเรียนจนจะเรียนจบ
ครับ
ทำเกษตรผสมผสาน
ครับ
ส่งลูกจนเรียนจบ
ครับ
ป๊าดนับถืออีหลี่ครับผม โอ้ ก็คือต้องมีความขยัน
ครับขยันครับ
ครับ แล้ววิธีการวางระบบนี้พอจัดการยังไง ตั้งแต่แบบเริ่มทำเงี้ย พอจัดระเบียบกันปลูกอันนู้นอันนี้ยังไง
การเริ่มเป็นล็อกไผ่ล็อกมันครับทั้งนี้ทั้งนี้2 ไร่ทั้งนี้ไร่3 งาน
ครับ
ก็เลยปลูก ที่แรกก็เริ่มต้นปลูกบักนาวทั้งนี้เบิด
ครับ
บักนาวขึ้นมาสูงกับปลูกแซมน้ำร่องมันครับปลูกของธรรมศาสตร์แนวอื่นธรรมดานะครับปลูกแนวอื่นเห็นจะให้มันดีมันว่าง
อ๋อ โอ้
ทั้งนี้คือกันครับนี่ทั้งนี้ก็ปลูกต้นกล้วย
โอ้
ก็เลยโลต้นกล้วย
โอ
ก็ว่าปลูก้บักนาวเสริมนะยังไงก็ร่มเสริมเบิดทุกอย่างนะครับตัวขอให้มี
โอ้
ที่ดินว่าง
โอ้ ก็คือคันว่างแล้วมันมีผลอะไรพอ
มีผลว่าเขาปลูกต้นนี้บักฮุงต้นหนึ่งหรือผักต้นหนึ่งเขาก็ได้ไปได้10 บาท20 บาทไปแล้ว
โอ้ก็คือมีให้มันมีรายได้ทุกอย่างว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ ครับทุกอย่างครับ พิจารณาศอกหนึ่งนี่ขอให้ได้อยู่20 บาท ครับดินศอกหนึ่งได้ครับนี่
เปิดคิดปานนั้นเลยตีพ่อเนี่ย
ครับ ให้ได้20 บาท
<laughs> โอ
ศอกละ 20 บาทเขาคิดว่าบ่หลายดอกครับศอกละ20
้
บาทหัวยังใกล้กิโลเยอะนี่กิโล15 บาท
ครับ
มัน3 เงา
ครับ
ต่อ20 โล
ครับ โอ
บ่ฮุง้ต้นหนึ่งนี่เขาก็ได้บ่หน่อยแล้ว
ครับ
ครับ
พวกคิงไข่นี้เราค่ายังไงพอ
กิโลละ15 บาท
15 บาทเอามะละกอลูกจักบาท
ครับ กบกได้5 บาท3 บาทก็มี8 บาทก็มีกิโลครับ
เอากล้วยหวีจักบาท
กล้วยเวีย15 บาทกล้วยละ10 บาท
ทีนี้โดยรวมกันแล้วแต่ละวันนี้
กะ มันบอกว่าถือแต่ว่าการเขียนผมเขียนนั่นมือนั้นมือนึงเนี่ยมันตก มือละ800หรือมือละ1,000ก็มีก็ได้
ป๊า ด ไปเบิ้งทางนู้นกันเพราะมีอะไรเนี่ย พอรวมกันแล้ว5 บาท10 บาท20 บาทมันก็ได้หลายร้อยเนาะ
ครับบาทมาขายหญ้าอีกปานนั่นอีกได้บาทนี่
หญ้าอะไรพ่อพาไปเบิ้งเนี่ย
ครับ
โอ้อันนี้ติ
ครับนี่แหละครับ หญ้า
อันนี้เป็นหญ้าพันธุ์อะไรพ่อ
พันธุ์เขาเอิ้นหญ้าหวานครับนี่
หญ้าหวานติ
ครับหญ้าหวาน
อ๋อ อ๋อปลูกแซมไปกับบักเขียบัเลย
บ กเกียบครับบักเกียบในการเสียออกแล้วครับอีกอาทิตย์นึงก็เริ่มออกไปแล้วครับนี่
อ๋อ บักเขียบหรือน้อยนานี่ พันธุ์อะไรพ่อที่ปลูกอยู่ตอนนี้
พันธุ์ธรรมดาธรรมชาติของเขาเนี่ยครับ
พันธุ์นั่ง พันธุ์นั่งบ่
ครับหนังพันหนังครับ
พันธุ์นั่งเดิมเราเนี่ยแหละเนาะ
ครับหนังเดิมเขา
ปลูกไว้จัก100ต้นเหรอพ่อหรือว่าจัก10จักหน่วยจักปันได้
อันนี้ปลูก ประมาณ50ต้นครับทั้งสองฝั่ง
อ๋อก็บ่หลายเนาะ
ครับก็บ่หลายบ่
แต่ผลผลิตเป็นยังไงพ่อ
เพราะได้ผลดีครับนี่คือกันนี่ลูกซ้ำนี่ก็ได้ผลแล้วก็ กิโล ละ10 บาท
ครับ
กิโลละ20 บาท
ครับ
ตามมันฐานะการของมัน
ครับ
ว่าเก็บออกก้อนหมูปุ๊บก็ได้ราคา
ครับ
25 บาท นี่แหละครับผมจะได้ยิ้ม5 บาทครับแล้วนี่
เก็บแต่ละครั้งนี่ได้กี่โลปันได้พอ
ประมาณ100 โลครับบดสุดต้นนี่
50ต้นเนี่ยนะ
ครับ
โลละ10 บาท
โลละ10 บาทครับ
ได้เป็น100 โลเลยติ
ครับ
โอ้ย ดีแหงครับ โอ้ยเป็นตาออนซอนครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งทางนู้นต่อพ่อ มีอย่างเนี่ยฝั่งนู้นเป็นผักสวนครัวบ่พ่อ
ครับผักสวนครัว นี่ผักสะระแหน่ครับนี่
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นผักสะระแหน่
ครับผักสะระแหน่บักนาวแซมอะไรได้ครับนี่
อ๋อ
เนี่ยบักนาว3 เดือนนะครับตัวนี้น้อยนะครับนี่ปลูกแซมเบิด
ครับ อ๋อครับผม โอ้อันนี้ก็คือเราปลูกไว้รอเลย
ครับปลูกไว้รอเลยม้วนนี่โลบาทนี่เกิดสักขึ้นม้วนนี่
อ๋อ ระบบน้ำที่พ่อใช้ในสวนนี่เป็นระบบน้ำอะไรแบบไหนยังไง
แบบน้ำจอน้ำบาดาลครับ
เป็นเจาะน้ำบาดาล
ครับ
ขนาดจักนิ้วพ่อ
2 นิ้วครับ2 นิ้ว จอบ่อนั่น6 นิ้ว
บ่อ6 นิ้ว
ครับ
ท่อที่มาล่ะ
2 นิ้วครึ่งครับ
2 นิ้วครึ่ง
ครับ2 นิ้วครึ่ง
สามารถใช้กับสวน3 ไร่ไอ้4 ไร่
ครับ4 ไร่ 3 งาน
พอไหมพ่อ
พ่อครับเหลือหนีครับ
โอ้พอดี
ครับ
พอดีแล้วระบบการให้น้ำนี่เราให้แบบไหนยังไงพ่อ
สปริงเกอร์ครับนี่ใส่สปริงเกอร์
สปริงเกอร์วางเต็มเลย
ครับ ครับวางเต็มเลยครับ
มันดียังไงการใช้สปริงเกอร์หรือว่า
ตอนนี้มันจะซุ่มซ้ำไปเบิด เนื้อที่ บ่มีการแห้งเพราะว่า4 ไร่ 3 งานนี่บ่มีแห้งครับฮอดแล้งครับ
ครับ
บ่มีแล้งบ่มีอันนี้มันจะซุ่มไปเบิดทั่ว4 ไร่
ให้น้ำวันละกี่ชั่วโมงยังไงพ่อ
ทั้งวันล่ะครับ
ให้ทั้งวัน
ครับ
ช่วงที่ฝนไม่ตกนะเนาะ
ครับทั้งวัน
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ให้ปันได้เนาะ
ครับ เดี๋ยวก็ล็อกนี่ มือหนึ่งล็อกนี่มือหนึ่งสินะครับ
ครับ การกำจัดพวกวัชพืชล่ะพ่อ
วัชพืชก็ ช่วงนี้มันก็บ่มีปานใดไม่ได้ใส่ หัวจิงไข่แน่ บายก็ผักสะเดาแน่พวกสะเดาก็ปลูกไว้อยู่ บายก็ เครือคอห่อ
อ๋อ
เครื่องอัน กับข้าวเฮาเนี่ยครับนี่เครื่องแกงเครื่องหยังเฮานี่ล่ะ
ครับ อ๋อ
หัวใส่
ครับครับครับ
ขานอน
อ๋อก็คือเอา หมักไว้บ่พอ
ครับหมักไว้ครับเดี๋ยวพ่อไปเบิ่ง หมัก
โอ้แล้วก็ฉีดบ่พอ
ครับสีดเอามาสีด
อ๋อกันพวกแมลงว่างั้นเถอะ
ครับ การพวกแมลงครับ
เอาแล้วพวกหญ้านี่ล่ะเรากำจัดมันยังไง
พวกหญ้าเนี่ยตั
ตัดเอา
ดครับครับตัด
อ๋อ
ใช้เครื่องตัด คือกันกับหุ่นเลยครับนี่
ครับ
บ้านก็ไปให้งัว
ครับ โอ้
<laughs>
ทีนี้พอเราปลูกพวกขิงข่าตะไคร้อะไรต่างๆเนี่ยใต้พวกต้นกล้วยอะไรนี่แถวนี้เขาเรียกว่ามันง่ำ มันไม่คุมเหรอพ่อ
บ่คุ้มครับม่วนมื้อนี้ได้ผลเบิดซุอย่างคันได้ปลูก
อืม
บัดนี้เฮาก็ สุว่าปลูกนอกกล้วยว่ามันใบมันคุ้มแม่นบ่ครับ
ครับ
มันก็สามารถปัด แมลงให้
โอ้
ลมมาปัดแมลงปัดอิหยังออกให้ไป้เบิด
โอ เวลาลมมา
ครับเวลาลมมานี่มันจะปัดออกแมลงบ่ได้เข้ามา
โอ้
ปัดออก ทำกันอาศัยใบนี่ล่ะพัดหันพัด้นี่
โอ เป็นอย่างนั้นเหรอตีพ่อ
ครับซ้ำกันแล้วก็ปลูกกันอันไหนไม่ปลูกทุเรียนเอากล้วยไปปลูก
อืม ครับ
เขาบอกกล้วยไปปลูกก็ปลูกบ่ได้ทุเรียน
ครับ
ต้องเอาอ่อนกล้วยไปปลูกเสริมให้มันคุ้ม
ให้มันล้ม
เจ้าก่อน ครับ
โอ้
ทุเรียนนี่เพี้ยนยากคันบ่ฉีดยา
ครับ อืมแล้วทีนี้ระบบการจัดการนี่เราเป็นแบบไหนเพราะเป็นอินทรีย์ผสมเคมีอะไรเรามีใช้เคมีไหมที่นี่
ปุ๋ยเคมี
อ๋อ
แต่ว่ายาเคมีน่ะบ่ฉีด
อ๋อ
<laughs>
โอ้ว่าจังสันแน่ดิ
ครับเก็บกินได้เบิดอยู่นี่แต่ว่า มันบ่มียาสารเคมี
อ๋อครับมีแต่ปุ๋ย
มีแต่ปุ๋ยครับ
มันไม่มีพ่นอะไร
ครับ
การใช้มันคือสารบำรุงเนาะ
แม่น
อืม
เก็บผักเก็บหยังเนี่ยได้เบิด
อืมอุ้ยฝั่งนี้เป็นอะไรพ่อพาไปเบิ้งเนี่ย ตามไปเลยพ่อ โอ้ข้านี่เราปลูกจักเดือนจักปีมันถึงได้เก็บผลผลิตแล้วพ่อ
เดือนเอาได้ปลูก แค่3 เดือนได้ผลผลิตครับนี่ค่ะ
เดือนเราก็สามารถเก็บไปขาย
ครับเก็บไปขายก้นไปขายได้
เราเอาอะไรมันไปขายพ่อ
เอายังก็เนาะนอมันครับเนาะ
นอมัน
ครับนอนอ่อนนี่
โอ้นอนอ่อนเนี่ยละดิ
นี่ ครับนอนอ่อนนี่ไปขายกับหัวมัน
นอมันเราขายกี่บาทยังไงพ่อ
เป็นกิโล25 บาท
เขาขายเป็นโลดิ
ครับขายเป็นโล
โลละ25
ครับโลละ25
แพงใช่ละ นอมันละพ่อ
นอมันน่ะบ่
ครับ
ก็นอบ่ได้สามขายไม่เอาเป็นหัวไป ออกคือเอาขึ้นมาเบิดเลย
ยกทั้งเงาเลย
ลงจะโง่เลย
โอ้
<laughs>
โอ้ก็คือทั้งเงานั่นแหละล้างทั้งกิโลขายว่างั้นเถอะ
แมน
โอ้ โอ้อันนี้ผักอะไรโหระพา
อันนี้พระอีตูครับนี่
เขาเรียกว่าอะไรล่ะแมงลักบอก
แมงลักแมน
อ๋อเขาเรียกใบแมงลักเนาะ
แมน
ใบแมงลักที่อันนี้ก็ขายได้คือกันบอก
ครับขายได้ โมเมนจุ่มซ้ำนี่บ่5 บาทนี่
ไหนลองเฮ็ดมาเบิ่งที่5 บาทได้ทำได้
นี่ครับ5 บาท
โอ้อันนี้คือขายตลาด
ครับ
แต่ถ้าขายที่สวนก็จะได้หลายกว่านั้น
ขายสวน3 กรัมนี่ครับ
โอ้
10 บาท
3 กรัม10 บาท
ครับ3 กรัม10
โอ้ ครับ โอ้จุ้มเดียวเนี่ยที่10 บาทไม่ต้องไปหาเงินไกลเลยเนาะ
ครับ ครับเขาไปขายตลาดเขาเอา10 บาทนี่ อยู่ตลาด
โอ้อันนี้จะเป็นดง
เป็นดงกล้วยครับดงกล้วย901
โอ้ดงกล้วย901
ครับ
มันเป็นชื่อพันธุ์มันเลยบอพอ
ครับสื่อพันธุ์มันเลยสื่อพันธุ์
พันธุ์901
แมน
มันเป็นกล้วยอะไรน้ำว้าหรือว่า
กล้วยน้ำว้าครับ
อ๋อมันเป็นกล้วยน้ำว้า
ครับ
มันแตกต่างจากพันธุ์บ้านเรายังไงพ่อ
อันเดียวจะบอกว่าตายพ่าย
บ่ตายพาย
แมน
เอ้ามันคือเป็นอย่างนั้นล่ะพ่อ
อันมันจะขึ้นไปมันจะตายพ่ายยุบลงเบิดนี่ยอดมันนี่กูต้องว่าเบิด
ถ้าเป็นกล้วยบ้านเรา
แมน
แต่อันนี้บ่ตายบ่เป็น
บ่เป็น ครับบ่เป็น
ว่ามันคือเป็นอย่างนั้นล่ะพ่อ
อันนะครับปลูกมา6 ปี
ครับ
นี่ปลูก6 ปีต้นใหญ่นี่
ครับ
บ่เป็นหยังครับไม่ได้ ก็หักมามันแก่มาเอาเครือว่ามันจะหักก่อนหน้าฝนมานี่ หน้าแรกมาเนี่ย3 คน4
ครับ
คนก็บ่ขึ้น
เวลาเราปลูกนี่มันใช้ระยะเวลานานไหมพ่อต้นมันคือสูงแบบเนี้ยแล้วกว่ามันจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยพ่อ
ก็ปีนึงแหละครับนี่
ปีหนึ่ง
ครับ ประมาณปีนึงแหละครับคือว่าปลูกหน้าฝนหน้าแล้งก็ได้ออก
โอ้ครับ ก็ใช้เวลาพอโดนไปได้เนาะเพราะว่ามันก็ตามรอบปีแล้ว
ครับบ่โดน ตามรอบปีครับ
เราไปขายที่ไหน
เขามารับอยู่สวนเลยครับ
มารับอยู่สวนเลยรับไล่อยู่บ่พอ
แม่น ก็ มือละ เขาเอานอกกล้วยเสร็จกับมือละ700-800
700-800 เครือ
จะเป็นร้อยนอ
อ๋อ
<laughs>
ครับ
เครือเนี่ยก็เอาเป็นว่า7-8 เครือมือหนึ่งละมือ
ครับ
นังเทียบ่พ่อขาย
พอขายหน่อจักบาท
นอละ25ครับ
25ที่
แมน
700 800หน่อก็ได้แหละได้ตังค์อยู่เนาะ
แมน
มันคือสูงครับแค่เราพอ
กล้วยพันธุ์นี่มันสูงครับนี่
บอก
ครับก็อุดมสมบูรณ์เนี่ย100คน100 โลได้ขึ้นบ่หัก ยุ่มลงไปบ่หักครับ
มันคือกล้วยป่าเนาะ
ครับคือกล้วยป่า
แต่มันคือกล้วยน้ำว้าบ้านเรานี่แหละ
แมนพิดาใช้เป็นเหลี่ยม
อ๋อเป็นเลี่ยมก็ไม่มีผลต่อการกิน
แมน
รสชาติเหมือนกันไหมพ่อ
หวานเหมือนกันแซ่บเหมือนกันรสชาติเหมือนกัน
อืม สิ่งที่ได้รับจากการทำเกษตรผสมผสานนี่คืออะไรพ่อ
ความสุข
ความสุข
แม่น
เอาอย่างอื่นบ่ได้บ่ได้แต่ความสุขบ่
ได้เบิดทุกอย่างแต่ว่ารวมยอดแล้วคือความสุขของเฮาแม่น
โอ้ ครับผม โอ้ เอาก่อนสิฝากไปนี่มีแนวคิดผู้ที่กำลังจะทำหรือว่าผู้ที่ทำแล้วมีปัญหาอะไรไหม ฝากถึงแม้ว่าเขาจะ
อันครูสิทำนี่มันอยู่ที่จิตใจที่รักษา
เป็นยังไง
ความรู้ของเฮานี่ครูมักปลูก ต้องฝังใจที่สุด
ครับ
เอาใจมันที่สุด บาดนี้คันจะปลูก อย่าได้สปาวิทยุ
ครับ
เครื่องเสียงมาไปในให้แต่มันสิมีความสุข เบิดทั้งคนทั้งต้น ต้นกล้วยต้นหยังทุกอย่าง
โอ้ ครับ รายได้ต่อเดือนนี้เป็นยังไงพ่อ
รายได้ต่อเดือนเนี่ย มันก็เป็นบางเดือนลางเดือนก็ตกหมื่นเดือนละหมื่นก็มีเดือนละ5,000เริ่มเอาสูงสุดหมื่น
ครับ
เริ่มแต่บักเขือบักหยังพอทุกอย่างแหละครับนี่อยู่ในสวนเฮานี่
ครับ อย่างละ5 บาท10 บาทเนาะในเมื่อของเราเยอะ
แม่น แม่น
อย่างที่พ่อว่าซอกละ20 บาทดิ
แม่นสักได้40 บาทครับ
<laughs> อ๋อครับผม
ห่วยเงินเดือนนั้น นายมันสิไปทอเนาะ
เอา ก่อนสิจากไป เป็นกำลังฝากกำลังใจให้ผู้ที่กำลังเฮ็ดเนี่ยเอา
บ่ โอ้ยจักสิว่าแนวใดเนาะมันอยู่กับผู้มัก
ครับ
อยู่กับจิตใจว่าเฮาสิปลูก ต้องเอาใจใส่อย่าจะเฮ็ดแนวอื่นต้องปลูกอย่างเดียวต้องใจใส่ของมัน
ครับ
ใจใส่ว่าลางคนว่าปลูกจะปลูกได้ก็ปลูกได้ดอกกูปลูกได้แล้วปลูกได้
ครับ
ปลูกได้บ่ดูแลรักษามันก็บ่ได้ปลูกไว้ที่ไว้อย่างนี้
ครับ
น้ำบ่ได้กินอิหยังก็บ่ได้กิน ตัวครูเอาใจใส่ขยัน ครูที่มักกันบ่ปลูกก็คือบ่ปลูกครูมักปลูกก็คือปลูก
ครับ
สิเฮ็ดได้ต้องเฮ็ดได้มันบ่หนักหนาดอกครับม่วนมื้อนี้
ครับ โอเควันนี้นะครับนัดนะครับ จากเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อนะครับที่ให้ความรู้นะครับในการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับแล้วก็ท่านที่ติดตามรับชมนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับจะพานะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับไปเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบสวยๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้นัดกับคุณพ่อนะครับก็ต้องขอนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับคุณพ่อครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ